เราเล่นไพ่ละ
เริ่มเลยนะเป็นยังไงบ้างในสุดสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับคู่เรา
อ่ะ โอ้
ครับครับพี่
ก็เป็นเรื่องที่ ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ casting อะไรมันเป็นแบบระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยครับผมใช่
ครับผม ก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วประกาศว่าเราจะเล่นด้วยกันเนาะแล้วก็แปลว่าก็คือก่อนหน้านั้นอีกคือเราคือไป
แล้ว ใช่ใช่
cast มาซึ่งก็
อืม
2 ปีกว่าได้ครับ
2 ปี
อืมอืม
ผมก็ถือว่ายาวนานครับในที่สุดก็ อยู่กันตั้งแต่นักแสดงท่านอื่นยังไม่อยู่ในโปรเจกต์เลย
ใช่ครับแบบว่ายังมา
ค่อยๆตามหาไปเรื่อยๆหรอ
กันไม่ครบอะไรเงี้ยครับ
ใช่
Survivor หรอ
ก็คือเราสองคนก็คือยืนคู่กันเลย
ใช่
ใช่ครับตั้งแต่
ใช่ใช่
ไม่มีใครมายืนเบียด
แรกเลย
ไม่มีไม่มี
เออ
แบบว่าได้ดู
อะไร
trailer กันแบบมี3ตัวเนาะมี pilot มีตอนงานหนังสือแล้วก็อันนี้เป็นแบบอันสุดท้าย
ใช่ ใช่หลายรูปแบบครับผม
อ่ะเป็นไงต้องเป็นซีรีส์ย้อนยุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยยากยากมากน้อยแค่ไหนกับการทำ
คือ part ผมมันจะยากในbody language ของตัวละครครับว่าแบบต้องมีความ feminine ต้องมีความ sensitive มากกว่าปกติที่ผมเป็นอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยจะไปหนักที่ตัวไบรท์เพราะว่าผมเป็นคนยุคปัจจุบันที่ย้อนไปยุคอดีต
อืม อืม อืม
ผมก็ ของไม้มันจะ ดีที่คุณใหญ่ไม่ได้พูดภาษาเหนือครับผมก็ยังพูดภาษากลางแต่ว่าภาษากลางมันก็จะเป็นคำที่แบบว่า
เออ
ด้วยตัวนิยายด้วยคำที่เขาเขียนออกมามันแบบสละสลวยมากแล้วเวลาเราเอาออกมาพูดในแบบว่าบทซีรีส์บทละครจริงๆอ่ะมันก็จะมีความแบบว่า
ต้องปรับเปลี่ยนบ้างให้มันดูธรรมชาติเป็น
ปรับเปลี่ยนบ้าง มากขึ้นแต่ก็ยังต้องสละสลวยอยู่ซึ่งแบบคำมันจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่แบบเราพูดปกติประมาณนี้ครับมันก็จะยากใน
เออ อืม อืม
part ของบทด้วยนิดๆหน่อยๆแล้วก็เรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างเยอะครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบไปเล่นดราม่าเยอะขนาดนี้คือแบบมี12 EP อะดราม่าแบบเยอะมากๆ
เออ
ใช่ครับ
กลายเป็นจะร้องไห้อย่างเดียวเลยเรื่องนี้ จะมีหวานบ้างไหมจ๊ะคุณพ่อ
ก็มันก็ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้มันก็ร้องไห้เยอะครับแต่ว่ามันไม่ร้องแบบขนาดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ด้วยจากที่แบบเห็น
คุณพ่อ เออ
trailer ไป
กรีดกรารกันไม่หยุดเลยเออยังมีบทบาทไหนที่แบบเออยังจำได้กับคำพูดนี้ที่เรารู้สึกว่ามันยากจังเลยอะไรเงี้ย
หรือว่าบทหรือว่าคำไหนที่รู้สึกว่าไบร์ทติดที่ปากพูดไม่ได้สักที
โอ้ สุนทรภู่เลยครับนี่
โอ้ถ้าเกิดเป็น แบบว่า
dialogue ประจำเขาเลย
ใช่กลอนนี่คือแบบว่า
ไปแม่นมาก
แม่นเป๊ะครับเพราะว่าแบบ
100%
พูดมาหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แต่ว่าจริงๆตอนที่เราทำงานเนี่ยเราก็ฝึกพูดเยอะมากๆตอนนี้มันก็ลืมไปแล้วแต่ว่าเวลาเห็นมาเพราะว่าเราต้องแบ่ง part จำว่าสมมติว่าตอนนี้มันยากปุ๊บเราจำแค่นี้
อืม
แล้วพอมี scene หนึ่งก็ต้องจำอันนี้เพราะว่า dialogue มันค่อนข้างยากถ้าเกิดแบบเราจำตลอดเลย มันจะมีคำบางคำที่แบบว่า scene นี้กับ scene นี้คล้ายๆกันแล้วเวลาเราพูดมันจะแบบชอบสลับกันอะไรเงี้ยครับเราต้องแบบโอเคพอ scene นี้เสร็จปุ๊บเรา cut ทิ้งเลยแล้วเรามาจำอันใหม่แบบว่าเลย
ต้องปรับตัวแค่ไหนพอไบร์ทเองดูเป็นคนพูดเร็วแล้วในเรื่องคุณใหญ่จะต้องแบบมี step การพูดที่มันช้าลง
โอ้โห ยากมากๆเลยตอนแรกไปแบบ พูดเร็วมากๆพูดแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับพอเรื่องนี้ก็ ด้วยความพอมันเป็นพีเรียดอะเราก็ลดเลเวลการพูดเรามาแบบช้าลงเยอะมากๆแต่ก็ยังเร็วขึ้นประมาณนึงอยู่แต่ว่ามันก็ช้าลงเยอะแล้วด้วย
ตอนนี้ก็เร็วตอนนี้ก็เร็วอยู่
อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวให้นนกุลวิเคราะห์
เออเราวิเคราะห์
จองวิเคราะห์
วิเคราะห์กัน
เออ
ไม่อันนี้เขาตื่นเต้นอันนี้เขาตื่นเต้น
เออ
อันไหนจองวิเคราะห์คุณใหญ่ซิว่าคุณใหญ่เขาปรับตัวได้ยังไง
เออ
อะไรนะครับ
เราวิเคราะห์คุณใหญ่ซิ
เราเห็นตั้งแต่วันแรก
เออเห็นตั้งแต่
ครับ
เออ
วันแรกว่าเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆอะเนาะคือผมรู้สึกว่าเออเขาดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคือถ้าเกิดทุกคนกลับไปดู pilot แล้วกลับมาดู trailer ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าวิธีการ
เออ
เออ
พูดของไบรท์เขาทำการบ้านหนักมากจนทำให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนใน trailer
อืมหลายคน
อืม
ครับ
ค่อนข้างจับตามองเพราะว่าตัวนิยายเขาก็เป็นนิยายดังเนาะพอมาทำ
ครับผม
ใช่
ซีรีส์กดดันไหมคะ
กดดันครับ
เรา
กดดันอยู่ครับ
ไม่ต้องคิดเลย
เออไม่
ด้วยความที่แบบว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วทั้งตัวไบร์ทเองแล้วก็นนท์อ่ะมารับเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอ่านนิยายมาแล้วนิยายมันแบบดีมากๆด้วยตัวนิยายอยู่แล้วแล้วพอมารับเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้แบบว่ามันเต็มที่ที่สุดแล้วก็แบบ
อืม
เราก็รู้ว่าแฟนๆนิยายก็คาดหวังประมาณนึงแล้วเราก็เวลาเรามารับบทนี้เองอ่ะเราก็คาดหวังอยากจะทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดในตัวของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
แต่อย่างเมื่อกี้ teaser ก็ฮือฮาอยู่
อ่า
ร้อนเนิร์ดเออาก็เออนู่นนี่นั่นอย่างนั้น
เดี๋ยว
อารมาเทอราปี
ครับ
ก็ มีบ้างเป็นน้ำจิ้มครับ
เออ
อ่
ผม
คือถ้าพี่พูดอย่างนั้นมันคือฉาก
า
NC ของพีเรียดเลยใช่ไหม
ที่ในเห็น trailer ไม่มีที่ในเห็นใน trailer ไม่มี NC
จ้ะ
อ่า
อ่า
แต่ของจริงก็อาจจะมีบ้าง
นิดหน่อย
นิดหน่อยๆครับผม
เออ
คือจริงๆแบบว่าในเรื่องนี้ที่เห็นแบบว่า เหมือนถอดเสื้อกันเยอะนู่นนี่นั่นกันเยอะคือแบบว่าเหมือนพอเราได้อันนี้แบบแอบเล่านิดนึงคือแบบว่าพอเราได้เริ่มแบบ
พี่บอสอยู่ไหน
ไม่เราได้หมายความว่า เราได้นี่เราได้
หาพวก นี่ไง
หมายความว่าในเรื่องนี้พอเราแบบเริ่มเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับ
โอเคโอเค เฮ้ย
มันจะเหมือนกันหมายในเรื่อง
อ๋อมันอยู่ในนิยายอยู่แล้วมันอยู่ในนิยายอยู่แล้ว
อ่า
พอเราเริ่มแบบว่าคบหากันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราแบบปกติแบบคือแบบเขาไม่ได้อยากจะเล่าแบบว่ามันจะเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
NC ตลอดแต่ว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวัน
ความธรรมชาติของตัวละคร
ความธรรมชาติใช่ อย่างแบบว่ามันนวดให้มาอะไรให้อย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าโอเคมันมีการทำกันเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเป็น
เออ
NC แต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจเพื่อแบบโอ้จะ
ใช่
เออต้อง
ขาย
ใช่ใช่ใช่
ขาย
แค่นี้ก็คือจิกแล้วใช่ไหมจิกหมอนเลยใช่ไหม
ต้องไปรอดูดีกว่าว่าจะจิกตอนไหน
เออแต่ฉาก love scene เมื่อกี้คนก็โอ้โหกรี๊ดกันดังที่สุด
แต่
มี
เออยังไงยังไงคะ
ยังไง
เล่าให้ฟังหน่อย
จุ๊บยังไง
มันเขินไหมการที่ต้อง
ไม่พี่สาธิต
อ๋อจริงๆตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเนาะเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเราสบายใจตรงไหนเพราะฉะนั้นตอนที่เราไปเล่นหน้างานเนี้ยไม่มีปัญหาเลยครับคือทุกอย่างมันลื่นไหลมาเพราะว่าเราเตรียมพร้อมกันตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้ว
ก็มี ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ไม่งั้นพี่ขอถามข้อจำกัดของการ NC period มันได้แค่ไหนอะ
โอ้ก็คงไม่แบบถอดจริงๆให้กล้องเห็นอะไรเงี้ยครับผม
อู้ถ้าอย่างนั้นต้องให้พี่เขา
อ๋อไม่
ไม่พี่ถามว่ามันได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นปัจจุบันมันก็จะแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะหน่อย
จริงๆต้องถาม vision พี่ตีมากกว่าครับว่าเขาคิดว่ามัน
ใช่
สำหรับอย่างน้อยเรื่องนี้เขาคิดว่าภาพในหัวมันโอเคถึงแค่ไหนอะไรที่มันไม่ดูตั้งใจเกินไปอะไรที่มันดูยังเล่าเรื่องได้ครบแล้วก็ให้
อ่า อ่า
พอดีกับเรื่องนี้
เป็น fan service หน่อยๆ
อ่าเพราะว่าที่ผ่านมาของพี่ตีเขาค่อนข้างจริงจัง
ครับผมให้ชื่นใจ ครับผมใช่ใช่ใช่
โซฟายันระเบียงตู้เย็นเขาไปหมดเลยแต่สำหรับเรามันได้แค่ไหน
โซฟาระเบียงตู้เย็น
ที่หมายถึงว่าเขาไปโซฟาไปตู้เย็นเขาเล่นจริงไง
อ๋อ
love scene แต่สำหรับเราเขาต้องการให้มุมภาพสวยหรือว่าสัมผัสจริงหรือว่ายังไง
สัมผัส สัมผัสสัมผัส จริงครับ
เขาจริงอยู่แล้วครับอันนี้เหมือนว่า
แต่ หมายถึง body เนาะ
อืม
แต่คงไม่ได้ไปถึงส่วนนั้นอะไรอย่างนั้นเนาะ
ไม่แต่คือ
ครับผมแต่
พี่ชอบนนกุล
ไม่
เออ
ใช่
ไม่ใช่แต่แบบ
นนกุลก็ตอบตรงเกิน
แต่เขาต้องคุยกับเราก่อนใช่ไหมว่า
คุย
ใช่ครับ
แบบเอ้ยเออ
ก่อนครับคุย
คุย
ว่า
ก่อนคุยก่อน
ตลอดครับคุยตลอด
คุยก่อนคุยก่อนครับก็คืออย่างที่บอกครับตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเรา
เคลียร์กันแล้วเราคุยกันว่าแบบโอเคทั้งนนท์กับไบร์ทสบายใจกันในขนาดไหนซึ่งเราก็สบายใจกันหมดแล้วเวลาเราถ่ายกันเสร็จแล้วเราก็แบบมีการแบบ ปรับจับหลังกันเอ้ยโอเคนะอย่างนี้เราก็มีการคุยกันตลอดว่าแบบ
อืม ใช่ ซึ่งหมายถึงตัว vision พี่ตีเขาก็จะทำการบ้านกับตอนที่เราไปเวิร์กช็อปว่าอ๋อพอตัวนักแสดงเล่นได้ถึงขนาดเนี้ย
ด้วย เขา
อืม
ก็แปลว่าภาพที่เขาจะเล่าอ่ะมันก็จะมี เขาเรียกไงความกว้างได้มากขึ้นว่าเขาจะสามารถเล่าเรื่องยังไง
อื
ครับผม
ม
ครับ
อย่างที่ผ่านมาคู่เราหลายคนก็มองว่าเรื่องเนี้ยมันจะมาแล้วมันก็จะหยุดมันจะมาแล้วมันก็หยุดเราให้กำลังใจหรือคุยกันยังไงว่าเฮ้ยนนท์จะกุลนนท์จะไปกับไบร์ทไหมหรือไบร์ทจะไปกับนนท์ไหมหรือว่ายังไง
ก็จริงๆก็ถามเขาเรื่อยๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
คุยกันตลอด
เราก็สรุปกันได้ว่าก็เราเชื่อว่านิยายมันดีจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันออกมาเป็นซีรีส์มันก็น่าจะดีเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออไปกันต่อดีกว่า
ครับ ครับ
กัน อันนั้นวันนี้พอจะได้ on แล้วเป็นยังไงบ้างให้โปรโมทให้ขายเลย
ก็อย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่าแบบตื่นเต้นมากๆคือแบบ เราเพิ่งถ่ายกันจบได้ไม่นานเองเนาะ
อืมอืม
คือแบบว่าได้ถ่ายจบได้แบบไม่ถึงเดือน2เดือนนี่เองอ่ะแล้วเราก็แบบว่าจะมีวัน on แล้วคือตอนแรกๆก็ไม่ได้ติดแบบไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่พอมาวันนี้รู้ว่าแบบมีวัน prep อะไรเงี้ยต่างๆเราก็รู้สึกว่าแบบ โหมันใกล้แล้วใกล้วันที่เราจะแบบคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอแล้วแล้วก็ตื่นเต้นไม่คิดว่าน่าจะตื่นเต้นพอกับแบบทุกคนเลยครับผมอยากจะเห็นของจริงออกมาว่าเป็นยังไงพอได้เห็น trailer เราก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะดูมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับก็ทุกคนแบบตั้งใจทำงานมาก
ก็สำหรับใครที่ได้อ่านนิยายนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันสนุกแค่ไหนแล้วก็โรแมนติกดีแค่ไหนนะครับผมแล้วจากที่ ตอนที่คนดูบทสัมภาษณ์ตอนนี้ก็อาจจะได้เห็น trailer แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วผมรับรองเลยว่าเนื้อหาในซีรีส์เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เห็นใน trailer อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ๆหอมกลิ่นความรักครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ